รามเกียรติ์ตอนที่ 31 พระอวตารเรียนศร ทางด้านกรุงศรีอยุธยานั้นท้าวทศรถก็สุดแสนที่จะรักพระโอรสทั้งสี่ดังดวงใจทรงชื่นชมโสมนัสทุกเวลาจนพระกุมารทั้งสี่นั้นเจริญชันษาได้12 ปีไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียนท้าวทศรถจึงได้คำนึงว่าถึงเวลาแล้วที่พระโอรสทั้งสี่ของเรานี้ควรที่จะได้ร่ำเรียนศิลปศาสตร์สอนชัยก็จะได้ปราบศัตรูหมู่พาลบ้านเมืองจะได้เป็นสุขต่อไปในภายภาคหน้าท้าวทศรถจึงได้ประทานกระสุนให้แก่พระโอรส
พ่อจะให้พวกเจ้าทั้งสี่ใช้กระสุนฝึกยิงเล่นต่างศรไปก่อน ต่อเมื่อแม่นยำและชำนาญแล้วพ่อจะให้เรียนวิชาสอนศิลป์ชัย
พระโอรสทั้งสี่พี่น้องก็ดีใจกันใหญ่รับพระแสงกระสุนมาแล้วถวายบังคมทูลลาออกจากโรงพระครรภ์ที่เข้าเฝ้าพระโอรสทั้งสี่ไปทรงกระสุนกันที่หน้าพระลานอย่างสนุกสนานบางครั้งก็ยิงพนันเอาขนมกันใครแพ้เป็นได้ถูกล้อทุกทีจะกล่าวถึงนางค่อมกุจจีสาวใช้ของนางกายเกสีวันนี้นางแต่งกายเสร็จแล้วก็ผัดหน้าหวีผมคัดปีกอย่างดีแล้วจึงได้เดินกรีดกรายออกจากตำหนักเพื่อไปเก็บดอกไม้ในสวนตามปกติครั้นถึงหน้าพระลานจึงได้เห็นพระโอรสทั้งสี่พนันขันต่อแข่งกันฝึกยิงกระสุนเสียงดังขรม
ว้า แม่ดูจึงน่าสนุกสนานจริงเนาะหยุดสักประเดี๋ยวแล้วค่อยไปเก็บดอกไม้ก็แล้วกัน
เอาขนมมาเสียทีสิ นางค่อมกุจจีนั่งดูอย่างเพลิดเพลินยิ้มแย้มจนเห็นฟันส่วนพระรามซึ่งกำลังเล่นอยู่ที่ข้างสนามจันทร์นั้นได้หันมาเห็นนางค่อมนุ่งผ้าตานีห่มสบายสีทับทิมหงอนไก่นั่งลอยหน้าเท้าแขนยิ้มละไมจึงได้ตรัสแก่อนุชาทั้งสามว่าน้องเราทั้งสามพวกเจ้าจงคอยดูนะประเดี๋ยวพี่จะยิงนางค่อมที่หลังงอเป็นกุ้งนั้นให้หลังโก่งไปข้างหน้าให้ดูว่าแล้วก็ยิงไปในทันทีด้วยเดชานุภาพแห่งองค์พระนารายณ์นั้นทำให้ยิงได้แม่นเหมือนจับวางกระสุนต้องหลังนางค่อมกุจจีโก่งไปด้านหน้าแล้วพระรามก็ยิงซ้ำไปอีกลูกหนึ่งที่โก่งไปข้างหน้านั้นก็โก่งกลับเข้าที่เหมือนเดิมรวดเร็วและแม่นยำดั่งใจโดยนางค่อมนั้นยังไม่ทันได้รู้สึกตัวพระพี่พระน้องต่างก็ชื่นชมดีใจตบมือหัวเราะกันอย่างสนุกสนานรวมถึงเหล่ามหาดเล็กและเด็กชาผู้ถวายรับใช้ต่างก็ล้อนางค่อมกันเป็นที่เฮฮานางค่อมกุจจีนั้นปาดน้ำตาด้วยความรู้สึกอับอายเป็นอย่างยิ่งนางลุกขึ้นเดินงกงกเงินเงินออกไปจากสนามจันทร์ด้วยหัวใจที่คับแค้น
ถึงข้าจะหลังค่อมแต่ก็เป็นถึงข้าเก่าแก่ของพระนางไกยเกสี พระรามทำกับข้าถึงเพียงนี้ คอยดูนะ หากมิตายเสียก่อนจะได้เห็นดีกัน
คิดพลางนางก็น้ำตาไหลริน ยิ่งคิดก็ยิ่งแค้นแน่นอกจนตัวสั่นเทา พระโอรสทั้งสี่นั้นฝึกยิงกระสุนจนแม่นยำ รอบรู้วิชาขับขี่ช้างม้าอย่างชำนาญ แบ่งเบาราชกิจต่างพระเนตรพระกรรณพระราชบิดาได้ จนเจริญชันษาได้14 ปี วันหนึ่งทั้งสี่ก็ได้พากันไปเข้าเฝ้า และท้าวทศรถจึงตรัสว่า
ลูกรักทั้งสี่ของพ่อ ด้วยพวกเจ้าจักต้องสืบสุริยวงศ์พงศ์ของเราต่อไป พ่อจึงจักส่งพวกเจ้าไปอยู่กับพระอาจารย์วสิทธิ์และพระอาจารย์สวามิตร เพื่อจักได้ร่ำเรียนวิชาสอนสีไตรเพทพระเวททั้งสามไสยเวทตามประเพณีหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์
พระโอรสทั้งสี่รับพระบัญชาแล้วกราบทูลว่า พระเมตตากรุณาของพระบิดานั้นหาที่สุดมิได้ ลูกจักตั้งใจร่ำเรียนวิชาให้เรืองฤทธิ์พระเจ้าค่ะ จากนั้นจึงได้กราบบังคมทูลลาพระบิดาและพระมารดา แล้วพระโอรสทั้งสี่จึงได้เสด็จออกจากอยุธยา เดินทางเข้าไปในป่า ชื่นชมพันไม้ดอกไม้สวยงามที่ส่งกลิ่นหอมไปตลอดทางจนมาถึงอาสมของพระฤาษีทั้งสอง พระฤาษีจึงได้ถามว่า
โอ้เหตุไฉนพระโอรสจึงเสด็จมาโดยลำพังเพียงสี่พระองค์มิได้มีรีพลตามเสด็จเล่า นั่นสิพระเจ้าค่ะหากเกิดเหตุเพศพานใดๆเข้าตาว่าเห็นจะเป็นเรื่องใหญ่เป็นแน่
พระโอรสทั้งสี่ทำความเคารพพระอาจารย์แล้วจึงแจ้งว่าบัดนี้พระปิตุรงค์ทรงโปรดเกล้าให้เราและเหล่าน้องๆมาฝากตัวเป็นศิษย์อยู่ใต้พระบาทพระอาจารย์ให้มาเรียนศิลปศาสตร์ไตรเพทอีกทั้งเวทวิทยาจักได้เป็นอัครราชกุมารที่เก่งกล้าขอพระอาจารย์โปรดเมตตาด้วยเจ้าค่ะพระฤาษีทั้งสองได้ฟังก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ดีดีมาอยู่กับตาทั้งสอง จะสอนสารพัดวิชาให้ขอจงตั้งมั่นในความเพียรไว้แล้วจะได้สำเร็จดังใจปรารถนา
ตั้งแต่นั้นมาพระรามและพระอนุชาทั้งสามก็อาศัยอยู่ที่กุฏิพระอาจารย์ดูแลปรนนิบัติพระอาจารย์ทุกเช้าค่ำทั้งบีบนวดปูที่นอนทำความสะอาดกุฏิพระฤาษีทั้งสองก็ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่ศิษย์หลานทั้งสี่ทุกวัน วันหนึ่ง พระอาจารย์ได้เหลาไม้ไผ่เป็นคันศรให้แก่พระโอรสทั้งสี่และมอบลูกศรให้คนละ3เล่ม พร้อมทั้งสอนวิธีใช้และไสยเวทกำกับ
เอาละศิษย์หลานทั้งสี่จงนำไปหัดยิงให้ชำนาญให้แม่นยำ
พระโอรสทั้งสี่รับศรมาแล้วจึงได้กราบลา แล้วพากันเดินออกมาตรงที่ราบใต้ต้นรังใหญ่สุดทางเดินจงกรม ทั้งสี่ปักดอกประยงเรียงไว้ห่างออกไป30 วา แล้วต่างองค์ต่างก็ขึ้นธนูศรหมายจะยิงให้ถูกดอกประยง และเมื่อแผลงศรออกไปก็เกิดเสียงดังสนั่นไปทั่วป่า ลูกศรถูกดอกประยงแหลกลงไป แผลงศรครั้งใดก็ต้องดอกไม้ทุกครั้งไป ทั้งสี่จึงหัวเราะปรบมือกันเป็นที่สำราญใจ เมื่อพระวสิทธิ์และพระสวามิตรเห็นโอรสของท้าวทศรถร่ำเรียนศรศิลป์จนชำนาญ รู้จบไตรเพทเวทมนต์ มีอิทธิฤทธิ์ปรีชากล้าหาญ
<laughs> ครั้งนี้หมู่มารอสุราจักต้องสิ้นไปด้วยมือพระจักรา ทั้งสามโลกจักร่มเย็นด้วยพระเดชซึ่งเปรียบดังฉัตรแก้วกันเกตเสียแต่ยังไม่มีศรที่ทรงศักดาจะปราบหมู่พานเอาละเราจักทำพิธีบูชาไฟ ขอศรวิเศษจากพระวิษณุผู้เรืองศรี
คิดได้ดังนั้น สองพระอาจารย์จึงได้กำหนดฤกษ์มหาชัย แล้วออกจากกุฏิไปเพื่อประกอบพิธีชุบศร เมื่อพระอาจารย์ทั้งสองมาถึงที่อัปโภกาศหรือที่โล่งกลางแจ้ง จึงได้ตั้งกลากิจพิธี สำรวมกายใจภาวนา ด้วยอำนาจพระเวทอันเชี่ยวชาญ บันดาลให้เกิดแผ่นดินสะเทือนเสียงกึกก้อง แสงเพลิงลุกโชติช่วงแรงกล้าประหนึ่งไฟล้างโลก ทางฝ่ายพระอิศวรผู้ซึ่งกำลังเสด็จเหนืออาสน์ในตรีมุขวิมานทอง ท่ามกลางนางอัปสรผู้กำลังจับระบำรำฟ้อน ก็เกิดร้อนพระทัยไม่ได้ทรงเกษมสำราญ จึงได้เพ่งทิพเนตรลงมา ก็เห็นพระอาจารย์ทั้งสองกำลังทำพิธีชุบศรให้กับพระนารายณ์ พระองค์จึงทรงคำนึงว่า
สมควรที่เราจะประสาทศรศิลป์ไว้ให้เป็นอาวุธ
คิดแล้วจึงได้เข้าที่สงบสำรวมจิตใจแล้วร่ายพระเวทพลันก็เกิดเป็นคันศรพร้อมลูกศร12เล่ม แล้วพระอิศวรจึงได้โยนอาวุธอันทรงอานุภาพนั้นลงมาจากสวรรค์ลงสู่กลางกองไฟนั้น พระอาจารย์ทั้งสองนั้นเมื่อได้เห็นศรจากองค์อิศวรเกิดขึ้นที่กลางกองไฟ ในจิตก็แสนจะโสมนัสหยิบศรขึ้นมาพิจารณา จึงได้เห็นอักษรจารึกพระนามของพระโอรสแต่ละองค์ จึงได้มอบให้แก่พระโอรสทั้งสี่
ศรเหล่านี้มีอานุภาพต่างกัน เป็นศรที่องค์อิศวรจารึกและประสาทลงมาไว้สำหรับปราบอธรรม อานุภาพนั้นล้ำเลิศยิ่งนัก
พระโอรสทั้งสี่ก้มลงกราบแล้วรับศรมาด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง อันพระคุณของพระอาจารย์นั้นยิ่งใหญ่ประดุจขุนเขามากเหลือจะประมาณได้ แม้จะเอาทั้งสามโลกมาเทียบก็มิหนักเสมอพระคุณได้ พวกเราจะขอสนองคุณพระอาจารย์จนกว่าชีวันจะมรณาขอรับ พระดาบสทั้งสองได้ยินศิษย์หลานกล่าวเช่นนั้น ก็ดีใจเป็นเท่าพันทวี แล้วทั้งสองก็อำนวยพรว่า
ขอให้พระกุมารทั้งสี่จงเรืองฤทธิไกร มิมีศัตรูหมู่พานมาต่อกรได้ เวลานี้พวกเจ้าทั้งสี่ได้เจนจบในวิชาต่างๆ สำเร็จดังปรารถนาแล้ว ตาทั้งสองจะไปส่งคืนแก่พระปิตุรงค์ <laughs> ทั้งพระบิดาพระมารดา ท่านทรงคอยอยู่ทุกคืนวัน
แล้วทั้งหมดก็พากันออกจากอาสมไป เมื่อไปถึงราชนิเวศ พระโอรสทั้งสี่จึงได้เชิญพระอาจารย์ขึ้นปราสาทท้าวทศรถนั้นยินดีเป็นอย่างยิ่งนมัสการพระอาจารย์พร้อมทั้งถวายดอกไม้บูชา จากนั้นจึงได้ไต่ถามกันถึงเรื่องการศึกษาเล่าเรียน ซึ่งพระอาจารย์ก็ถวายรายงานให้ทราบโดยละเอียดท้าวทศรถนั้นก็ดีพระทัยดุจได้สวรรค์ชั้นดุสิตสวมกอดพระโอรสทั้งสี่แล้วกล่าวว่า
แก้วตาดวงใจทั้งสี่ของพ่อ พวกเจ้าจงไปลองฤทธิ์ของศรศิลป์ให้เป็นที่ประจักษ์แก่บรรดาเหล่าเสนา ตามธรรมเนียมสุริยวงศ์อันทรงอานุภาพ พระเกียรติของลูกนั้นจักได้ปรากฏเป็นที่เกรงขามแก่ศัตรูทั้งหลาย
พระโอรสทั้งสี่น้อมรับราชโองการแล้วจึงเสด็จออกมาที่ด้านนอก พระรามนั้นแผลงศรเป็นองค์แรก สะเทือนไปทั่วแผ่นดิน ชั่วฟ้าแลบยังมิทันสิ้นแสง ก็แผลงศรออกไปทั้งหมด3เล่ม ศรพรหมมาสตร์พุ่งไปถึงสวรรค์ชั้นโสฬส ศรอัคนิวาตบังเกิดเป็นแสงกล้าดุจดวงอาทิตย์ และศรพลายวาตนั้นไปถึงเขาจักรวาลแล้วพุ่งลงสู่บาดาล จากนั้นศรทั้งสามเล่มก็ได้กลับคืนสู่พระราม พระพรตถวายบังคมพระบิดาแล้วจึงแผลงศร เล่มที่หนึ่งไปถึงแม่น้ำปัญจนที เล่มที่สองสู่สี่ทวีปใหญ่ และเล่มที่สามไปถึงป่าหิมพานต์แล้วศรทั้งสามก็กลับคืนสู่พระพรตต่อมาพระลักษณ์จึงน้าวศรแล้วแผลงขึ้นไปบ้าง ก็เกิดเสียงครั่นครืนสนั่นพสุธา เล่มหนึ่งไปอัคนิรุตสวรรค์ เล่มที่สองบังเกิดเป็นอาวุธแสนหา เล่มที่3ไปถึงเมืองยักษ์แล้วจึงลอยกลับมา ส่วนพระสัตรุดนั้นแผลงศรเล่มที่1กลายเป็นพายุพัดกระหน่ำ เล่มที่2กลายเป็นฝนห่าใหญ่ และเล่มที่3บังเกิดเป็นเปลวไฟ แล้วจึงได้กลายเป็นดอกไม้กลับมาหาพระสัตรุดทั้งเทวานางฟ้า คนธรรพ์ครุฑพญานาคและกษัตริย์เมืองต่างๆต่างก็ได้ยินเสียงกึกก้องกัมปนาทนั้นพระสุธาอากาศหวาดไหวบดบังแสงอาทิตย์ต่างก็พากันตกใจจนเทพเทวันต้องมาแจ้งเหตุว่าพระโอรสทั้งสี่ของท้าวทศรถประลองศรจึงได้รื่นเริงยินดีแซ่ซ้องสาธุการโปรยดอกไม้ไปทั่ววิมานเมืองฟ้า
ในตอนที่พระอาจารย์ทั้งสองไปทำพิธีขอสอนนั่นนะคะ ก็ได้ไปหาชัยภูมิที่เรียกว่าอโภกาศค่ะ ซึ่งก็มาจากคำว่าอโภกาสิกังคะนะคะ หมายความว่าละเว้นจากการเข้าในที่ที่มีที่มุงที่บังหรือว่าใต้ต้นไม้ เป็นการสมาทานในที่แจ้งค่ะ ซึ่งเป็นข้อบัญญัติข้อที่ 10 ของธุดงค์13 นะคะ ที่เป็นข้อปฏิบัติของพระธุดงค์ค่ะ ต่อให้อีกนิดนึงนะคะ ว่าได้มีการจารึกเรื่องธุดงค์13 เนี่ยไว้บนแผ่นหินจำนวน 13 แผ่นค่ะ ซึ่งค้นพบที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม แขวงพระบรมมหาราชวังนะคะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังประกอบเรื่องราวด้วย แต่น่าเสียดายนะคะ ที่ปัจจุบันเนี่ยไม่หลงเหลือแล้วค่ะ อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วพบกับมีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ